สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Act of vengeance หนังปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเรื่องราวของทนายผู้โด่งดัง แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่ย้อนมาเล่นงานตัวเอง เมื่อครอบครัวของเหยื่อที่ถูกฆาตกรรม กลับมาล้างแค้นครอบครัวของเขาทำให้ลูกสาวและภรรยาของทนายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับหนังเริ่มขึ้นมาที่แฟรงค์เขาเดินเข้าไปนั่งในร้านอาหาร แต่แฟรงค์กลับนิ่งเฉย ก่อนที่เขาจะหันไปมองคนในร้าน เหมือนตามหาอะไรบางอย่าง ด้านแฟรงค์ก็แอบฟังเสียงคนในร้านคุยกัน จนได้ยินเสียงบางคนที่ไอขึ้นมา ซึ่งด้านแฟรงค์ที่ได้ยิน เขาก็รีบยืนขึ้น และวิ่งตรงไปที่ห้องครัว เขาพบตัวชายผิวดำที่เป็นกุ๊กของเจ้าของเสียงซึ่งชายคนที่ไอเสียงดังก็ถามว่าต้องการให้ช่วยอะไร ด้านแฟรงก์ก็ไม่ตอบ แต่เดินตรงเข้ามาหาชายคนนั้น ซึ่งชายคนนั้นก็เริ่มจะกลัว เขาเลยคว้ามีดที่วางอยู่ ฟันเข้าใส่แฟรงค์ที่ใช้กระทะลับ จากนั้นเขาก็ผลักชายคนนั้นไปที่ครัวด้านหลัง ก่อนจะเขวี้ยงด้วยกระทะ ซึ่งชายคนนั้นก็พยายามวิ่งเข้าใส่แฟรงค์แต่ก็ถูกตีด้วยตะแกรงจนล้มลงไป ด้านแฟรงก์ก็ได้หยิบผ้าที่วางบนโต๊ะ แล้วก็ได้รัดคอชายคนนั้น จนเขาหายใจไม่ออกเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อน แฟรงค์ได้คุยสายโทรศัพท์กับเจ้านายของเขาไปด้วย เขาตรงไปยังโต๊ะทำงานก่อนจะเริ่มทำงานทนาย เมื่อถึงเวลาเลิกงานเขาก็ตรงกลับบ้านเพื่อไปเจอลูกสาวตัวน้อยและภรรยาสุดที่รัก ในวันต่อมาซูซานภรรยาของแฟรงค์ได้เตือนเขาว่าวันนี้ลูกสาวของเขาโอลิเวียจะมีงานขึ้นแสดงร้องเพลงที่โรงเรียน เธออยากให้แฟรงค์มาด้วย ก่อนที่ซูซานจะให้เขาคุยกับโอลิเวียด้านแฟรงก์ก็สัญญากับโอลิเวียว่าเขาจะตามไปดูเธอ แต่เมื่อถึงเวลากลับมีงานด่วนเข้ามาพอดี จนเมื่องานของแฟรงก์เสร็จและออกเดินทางก็เจอกับรถติดและฝนที่ตกอย่างหนัก เมื่อแฟรงก์ไปถึงงานเขาก็พบว่าการแสดงนั้นได้จบลงไปแล้ว แฟรงก์รีบโทรหาซูซานเพื่อขอโทษเธอ แต่เมื่อกลับถึงบ้านแฟรงก์นำตุ๊กตาไปวางไว้ในห้องของโอลิเวียเพื่อบอกว่าเขาเสียใจซึ่งในตอนนั้นซูซานก็ส่งคลิปวิดีโอที่โอลิเวียแสดงบนเวทีมาให้กับแฟรงค์ดู แต่เมื่อเวลาผ่านไปซูซานและโอลิเวียยังไม่กลับมาบ้านเลย ด้วยความร้อนใจแฟรงค์นั้นก็ได้โทรติดต่อเธอหลายสาย เพราะคิดว่าซูซานคงโกรธที่เขาผิดสัญญา เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง ในตอนนั้นก็มีรถตำรวจมาจอดลงที่หน้าบ้านแฟรงค์ด้านตำรวจเนี่ยก็ได้พาตัวแฟรงค์ไปที่เกิดเหตุ และแฟรงค์ก็ได้เห็นศพลูกและภรรยาที่เสียชีวิตอยู่ในคูน้ำ และสิ่งนี้ก็ทำให้แฟรงค์ต้องใจสลายนะครับ ในวันต่อมาแฟรงค์ได้จัดงานศพให้กับภรรยาและลูกสาว หลังจากเสร็จสิ้นพิธี ชักพ่อตาของแฟรงค์ที่เสียใจในความตายของลูกและหลานสาว ได้ตรงเข้ามาด่าแฟรงค์ที่เป็นทนายว่าเขามันก็ดีแต่พูด มันก็เหมือนกรรมตามสนอง เพราะคดีของภรรยาและลูกก็คงเดินตามรอยเดียวกัน ก่อนที่เขาจะเดินจากไป ในวันรุ่งขึ้นแฟรงค์รีบเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อถามถึงความคืบหน้าของคดีซึ่งเจ้าของคดีนี้ก็มีชื่อว่าลัททิเกอร์ที่เขาบอกว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุแต่ก็พบว่ามีเส้นใยสีทองตกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่มันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้รวมถึงไม่มีพยานด้านลัททิเกอร์ก็บอกว่าที่เกิดเหตุนั้นเป็นย่านหากินของโอลิเวอร์มาเฟียใหญ่รัสเซียทำให้ตามหาพยานได้ยากด้านแฝงก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นการปล้นชิงทรัพย์เพราะกระเป๋าสตางค์ของซูซานก็หายไปแต่ลัททิเกอร์กลับบอกเขาว่ามันไม่น่าเป็นแบบนั้นพอรถของเธอก็ยังคงจอดอยู่ไม่มีเหตุผลที่โจรจะไม่เอารถไปด้วยด้านแฟงนั้นก็เลยจะขอดูแฟ้มคดีแต่ก็โดนปฏิเสธเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องก็เจอกับนายตำรวจหนุ่มที่มีชื่อว่าสโต๊กที่ถามแฟงด้วยความเป็นห่วงและบอกว่าทางตำรวจจะไม่ยอมแพ้ในคดีนี้แน่นอนแต่เมื่อเดินออกมาจากสถานีตำรวจแฟรงก์ก็สังเกตเห็นร้านเหล้าที่อยู่ข้างทางเขาเดินตรงเข้าไปด้านในและสั่งเครื่องดื่มมาดื่มเพื่อจะลืมความทุกข์ในใจแต่ตอนนั้นเขาเนี่ยกลับเห็นชายหลายคนเดินตรงขึ้นไปด้านบนของร้านด้วยความสงสัยแฟรงก์นั้นเลยเดินตามพวกเขาไปและพบว่าด้านในกลับเป็นสนามมวยเถื่อนที่มีผู้คนมากมายด้วยความมึนเมาและความทุกข์ด้านแฟรงก์เองนั้นเขาก็คิดว่าตัวเองเป็นคนผิดต่อลูกและเมียเขาตะโกนใส่ชายร่างใหญ่และตรงเข้าไปผลักอกชายคนนั้นจนถูกต่อยจนเลือดกบปากแต่ทว่าแฟรงค์นั้นกลับยั่วยุให้ชายคนนั้นอัดเขาจนเละโดยไม่ได้สู้กลับเมื่อกลับมาถึงบ้านแฟรงค์นั้นก็อยู่ในสภาพที่เละเทะแฟรงค์จ้องมองตัวเองในกระจกเขาคิดว่านี่คือวิธีการไถ่โทษที่เขามีต่อลูกและเมียจากนั้นแฟรงค์ก็ไปที่สนามมวยเถื่อนเสมอหลังจากดื่มเหล้าจนเมาแฟรงค์เนี่ยจะไปยืนเป็นกระสอบทรายบนเวทีให้ทุกคนได้อัดและเรื่องราวมันก็เริ่มลุกลามไปถึงงานของเขาจนทำให้เขาทำงานไม่ได้และต้องถูกพักงานและในตอนนี้แฟรงค์ก็คิดว่างานที่เขาเคยศรัทธากลับเป็นการปกป้องเหล่าคนร้ายให้พ้นผิดด้านแฟรงค์ที่เสียใจก็กลับไปเป็นกระสอบทรายอีกครั้งแต่ครั้งนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ดูจะเล่นโหดเกินไปแต่ทว่าในตอนนั้นสโต๊กก็ได้เข้ามาช่วยแฟรงค์ได้ทันนะครับสโต๊กพาแฟรงค์ออกมาจากที่นั่นเขาบอกแฟรงค์ว่าตอนนี้คดีของแฟรงค์กำลังถูกลอยแพเพราะไม่มีหลักฐานและนี่มันก็ทำให้แฟรงค์เนี่ยโกรธมากนะครับสโต๊กบอกว่าเขาจะคอยดูลัททิเกอร์ให้แต่แฟรงค์คงต้องพูดกล่อมลัททิเกอร์เอาเองต่อมาแฟรงค์เดินอยู่บนถนนแล้วเขาก็พบเด็กสาวที่เข้าใจผิดว่าเขาเป็นแขกเธอเลยเดินเข้ามาคุยด้วยความที่เธอมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวที่เสียไปแฟรงค์เนี่ยก็พยายามเตือนสติเธอด้วยความหวังดีแต่ในขณะนั้นกลับมีชายท่าทางเหมือนนักเลงเดินลงมาจากรถและจะพาตัวเธอกลับไปซึ่งแฟรงค์ก็พยายามหยุดชายคนนั้นแต่ก็โดนกำปั้นที่อัดเข้าหน้าแบบเต็มๆด้านชายคนนั้นก็ได้ใช้มีดพับฟันใส่แฝงแต่ว่าแฝงนั้นก็สามารถหลบได้แล้วอัดเข้าไปที่ใบหน้าและไม่นานแฝงเนี่ยก็เห็นชายสองคนที่ถือไม้เบสบอลเข้ามาหาเขาซึ่งในจังหวะที่เขาเผลอกลับมีใครบางคนใช้มีดเสียบเข้าที่ขาแฝงเขาล้มไปที่ด้านหลังที่เป็นร้านหนังสือจนกระแทกกระจกร้านก่อนที่พวกนั้นจะพาตัวเด็กสาวหนีไป ด้านแฟรงค์เนี่ยก็เดินหลบไปในซอยมืดเพื่อหลบตำรวจที่ขับตามมาและเขาก็นั่งลงกับพื้นแล้วเหลือบตาไปเห็นข้อความในหนังสือพระนิพนธ์ที่เขียนไว้ว่าบทลงโทษมีไว้เพื่อคนที่ทำความผิดเท่านั้นและนี่มันก็เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้แฟรงค์คิดได้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ทำให้ลูกเมียต้องตายและเขาก็เอาแต่โทษตัวเองและลงโทษผิดคนหลังจากกลับไปที่บ้านแฟรงค์เนี่ยก็ตั้งใจอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างจริงจังและเจอกับประโยคที่เขียนว่าเรื่องบางเรื่องที่คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เช่นกันและสิ่งนี้มันก็ทำให้เขาคิดจะเปลี่ยนตัวเองและหาทางสืบคดีต่อในวันต่อมาแฟรงค์ทำการเปลี่ยนโรงจอดรถให้เป็นที่ออกกำลังกายเขาเริ่มชกกระสอบทรายและฟิตซ้อมร่างกายรวมถึงยังเรียนศิลปะป้องกันตัวอย่างยูโดและเขาจะเริ่มอ่านหนังสือต่างๆมากขึ้นจนถึงวันที่เขาเอาชนะคู่ฝึกได้ต่อมาแฟรงก์ก็พบว่าหนังสือที่เขาเจอนั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อ สองพัน ปีก่อนมันเป็นพื้นฐานของปรัชญาอะโดอิกที่เชื่อว่าสิ่งที่แสดงออกถึงความคิดเห็นของผู้คนได้ชัดเจนที่สุดไม่ได้มาจากคำพูดแต่มาจากการกระทำและสาวกอะโดอิกต้องนิ่งเงียบจนกว่าจะสำเร็จภารกิจแฟรงค์ที่เข้าใจแบบนั้นก็สัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่ยอมพูดอีกจนกว่าจะตามล่าคนที่ฆ่าลูกเมียของเขาได้สำเร็จในวันต่อมาแฟรงค์ได้ขับรถและเดินทางไปยังที่เกิดเหตุจุดที่ภรรยาและลูกสาวของเขาเสียชีวิตซึ่งเขาก็มองไปยังใต้สะพานที่เจอศพของพวกเธอหลังจากนั้นจึงไปสำรวจโกดังที่ด้านล่างในขณะที่แฟรงค์เดินอยู่เขาก็พบว่าหลังจากที่เขาหยุดพูดประสาทรับรู้เสียงกลับดีขึ้นซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงเดินไปด้านหลังแล้วปีนบันไดขึ้นไปยังตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกทำเป็นห้องพักอาศัยแต่เมื่อเดินเข้าไปด้านในก็เจอกับอาหารที่ถูกกินทิ้งไว้ซึ่งเขาก็พยายามหาเบาะแสแต่ก็ไม่เจออะไรแล้วก็ได้รู้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันเกิดจากบานหน้าต่างที่กระแทกซ้ำๆเพราะลมซึ่งแฟงนั้นเขาก็ถ่ายรูปห้องเอาไว้เป็นหลักฐานแต่ในตอนนั้นเขากลับสงสัยอะไรขึ้นมาเลยเดินไปเปิดผ้าพลาสติกที่ปิดรูโหว่บนกำแพงเอาไว้และภาพที่เขาเห็นคือสถานที่พบศพของภรรยาและลูกสาวที่ตรงกันอย่างบังเอิญเมื่อแฟงเดินกลับไปที่รถเขากลับพบเจอกับกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นที่ได้งัดแงะรถของเขาอยู่เมื่อพวกมันเจอแฝงชายที่ดูจะเป็นหัวโจกก็ข่มขู่ให้แฝงยกกระเป๋าสตางค์และกุญแจรถให้พวกมันด้านแฝงก็เริ่มสงสัยว่าชายพวกนี้นั้นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาและลูกเขาซึ่งในตอนนั้นชายในกลุ่มอีกคนที่จูงสุนัขอยู่มันเนี่ยก็ได้ปลดสายคล้องคอและสั่งให้มันกัดแฝงแต่ทว่ามันเนี่ยกลับนิ่งเฉยและเหมือนจะรู้สึกดีกับแฝงแล้วก็ไม่ยอมทำตามจนมันนั้นถูกเตะในเวลานั้นแฝงก็ได้หยิบกระเป๋าเงินและจะยื่นให้ชายหัวโจกแต่ในตอนที่ชายคนนั้นเผลอเขาใช้กุญแจรถแทงเข้าไปที่คอของมันก่อนจะสะบัดตัวชายคนนั้นล้มลงไปแล้วตรงเข้าไปอัดคนจูงหมาก่อนจะหันไปเล่นงานชายอ้วนสวมหมวกและการต่อสู้นั้นก็ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่สักพักก่อนที่แฝงจะโจมตีและอัดพวกที่เหลือจนยับเยินแฝงเดินไปหาหัวโจกแล้วก็ถ่ายรูปมันไว้ด้วยก่อนจะเอารูปของภรรยาและลูกเขาจากกระเป๋าสตางค์ให้มันดู ด้านแฟรงค์นั้นก็สังเกตสีหน้าของมันและก็ดูเหมือนว่าไอหัวโจกคนนี้จะไม่เคยเจอภรรยาและลูกสาวเขามาก่อนซึ่งในตอนนั้นแฟรงค์ก็รู้สึกว่ามีอะไรที่ด้านหลังจึงรีบหันไปแต่ก็ช้าไปนะครับเขาถูกชายหัวล้านยิงด้วยปืนเขาจึงตรงเข้ามาแย่งปืนและทุ่มชายคนนั้นลงกับพื้นก่อนจะซัดมันจนสลบและเขาก็ทรุดตัวลงเพราะความเจ็บปวดแต่ทว่าจู่ๆสุนัขตัวนั้นก็วิ่งกลับมาดูและมันเหมือนพยายามจะปกป้องแฟรงค์จากคนร้ายต่อมาเมื่อแฟรงค์ได้สติเขาพบว่าเขานอนอยู่บนเตียงเขาเห็นชุดเก่าที่ถูกวางไว้อย่างดีด้านข้างและได้หยิบมันมาสวมใส่ไม่นานนักหญิงสาวที่เขาเห็นก่อนที่จะสลบก็เดินเข้ามาหาเขาซึ่งเธอก็แปลกใจที่ไม่เห็นแฟรงค์นอนอยู่บนเตียงแต่เมื่อมองไปก็เห็นเขาแอบอยู่ด้านหลังประตูเธอบอกแฟรงค์ว่าเธอชื่ออาม่าเธอเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินและจิตอาสาเธอถามว่าเขาคือใครและจะทำแผลให้แฟรงค์แต่ทว่าเมื่อมองกลับมาอีกครั้งแฟรงค์เนี่ยกลับพยักหน้าแล้วก็ได้ขอบคุณก่อนจะเดินจากไป เมื่อออกมาจากบ้านเขาก็พบเจ้าหมาที่เหมือนจะรอคอยเขาอยู่พอแฟรงค์เริ่มออกเดินเจ้าหมาก็เดินตามเขามาและนี่มันก็ทำให้แฟรงค์ถึงกับยิ้มออกมาได้นะครับเขาพามันกลับไปที่บ้านและเอาอาหารมาให้มันกินหลังจากนั้นแฟรงก์ก็รวมทุกอย่างที่มีไว้บนบอร์ดเขามองดูมันและพยายามจะหาเบาะแส ในตอนที่เขาส่องแว่นขยายดูภาพข่าวจากหนังสือพิมพ์เขาก็คิดในใจว่าทำไมคืนที่เกิดเหตุภรรยาเขาถึงลงจากรถทั้งๆที่มีฝนตกหนักซึ่งในตอนนั้นเองก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นและเป็นอาม่าที่แวะมาหาเขาเพื่อคืนกระเป๋าสตางค์ที่แฟรงค์ลืมเอาไว้เธอขอดูแผลเขาอีกครั้งหลังจากทำแผลเสร็จอาม่าเนี่ยก็ไม่พอใจและคิดว่าแฟรงค์แกล้งทำเป็นพูดไม่ได้เพราะเธอได้ยินเสียงเขาละเมอในตอนที่ไม่ได้สติเป็นชื่อของภรรยาซูซานและลูกสาวโอลิเวียซ้ำๆแฟรงค์จึงเดินไปหยิบการ์ดงานศพมาให้เธอดูและนั่นมันก็ทำให้อาม่าเนี่ยเสียใจและขอโทษแฟรงค์แต่เมื่อเธอเห็นสิ่งที่เขาแปะไว้บนบอร์ดเธอบอกแฟรงค์ว่าเธอจำที่ที่มีคอนเทนเนอร์ได้มันเป็นค่ายที่พักคนไร้บ้านที่แฟรงค์เคยไปด้านอาม่านั้นก็บอกแฟรงค์ต่อว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเธอนั้นก็ยินดีจะช่วยก่อนที่เธอจะจากไปในตอนที่นั่งอยู่กับเจ้าหมาแฟรงค์บังเอิญเห็นตัวอักษรบนปลอกคอของมันมันเป็นตัวอักษรย่อของสุนัขทหารที่ถูกฝึกมาให้ดมกลิ่นเพื่อหาหลักฐานจากกลิ่นที่จางที่สุดได้ในวันต่อมาแฟรงค์เนี่ยก็ได้พามันไปที่เกิดเหตุและให้มันดมกลิ่นผ้าที่ลื้อออกมาจากลิ้นชักของภรรยาและลูกสาวซึ่งเจ้าหมานั้นก็ได้พาเขาเดินไปเลียบรางรถไฟไปจนถึงท่อระบายน้ำที่อยู่ห่างออกไปและเขาก็เจอกับกระเป๋าของซูซานที่ถูกทิ้งอยู่ในท่อระบายน้ำต่อมาแฟรงค์นั้นก็กลับไปยังที่พักคนไร้บ้านและคิดว่าคนพวกนี้อาจเป็นพยานหรือไม่ก็ฆาตกรที่ฆ่าลูกเมียเขาในกลางดึกคืนนั้นแฟรงค์ได้จอดรถและแอบเฝ้ามองดูในมุมมืดจนสักพักเขาได้ยินเสียงชายคนหนึ่งที่ไอกำลังปีนขึ้นไปยังห้องพักของค่ายด้านแฝงก็จะตามชายคนนั้นไป แต่ทว่าเขากลับรู้ตัวก่อนจะหายตัวไปกับความมืดหลังจากเหตุการณ์นี้แฟรงก์ก็ได้ไปหาอาม่าที่บ้านแต่ก็พบว่าเธอไม่อยู่นะครับในเวลาเดียวกันอาม่าที่ทำงานที่โรงพยาบาลก็เจอกับชายบางคนที่ดูเหมือนจะรู้จักเธอจึงเข้ามาถามเธอถึงสิ่งของบางอย่างอาม่าเนี่ยบอกเขาว่าเธอเลิกแล้วแต่ชายคนนั้นก็บอกเธอว่าเรื่องนี้มันเลิกไม่ได้ก่อนจะบอกว่าแล้วเขาจะมาเจอเธอใหม่ก่อนจากไปในตอนเดียวกันที่ชายคนนั้นออกไปแฟงนั้นก็เดินทางมาเจอกับอาม่าแฟงนั้นขับรถพาอาม่ากลับไปยังค่ายพักคนไร้บ้านเธอบอกเขาว่ามันเป็นที่พักของชายที่มีชื่อว่าชิเวอร์ในตอนขับรถกลับบ้านเธอมักจะเห็นเขาอยู่แถวนี้และเธอก็บอกว่าชายคนนี้ทำงานเป็นกุ๊กในร้านอาหารท้องถิ่นซึ่งแฟงนั้นก็ขับรถไปส่งอาม่าถึงบ้านเมื่อเธอลงมาจากรถก็เจอกับชายที่โรงพยาบาลเขาตามเธอมาถึงที่และก็ถามเธอถึงยาและบอกให้อาม่านั้นมอบให้เขาแต่อาม่าเนี่ยก็ปฏิเสธซึ่งในตอนนั้นเองแฟงที่เดินออกมาจากด้านหลังในเงามืดได้ตรงเข้าเล่นงานลูกน้องสองคนของชายคนนั้นจนหมอบก่อนจะสามารถแย่งปืนมาได้จนทำให้พวกนั้นเลือกจะหนีไปหลังจากนั้นอาม่าบอกแฟงว่าชายพวกนี้เคยมาที่โรงพยาบาลเมื่อหนึ่งปีก่อนและเรียกค่าคุ้มครองจากเธอพวกมันขอให้เธอขโมยยาจากโรงพยาบาลส่งให้พวกมันแต่เธอนั้นต้องการจะเลิกทำพวกมันเลยตามมาเล่นงานเธอต่อมาแฟงได้พาอาม่าไปพักที่บ้านของเขาเมื่อเห็นท่าทางเศร้าของเธอแฟงเลยแตะไปที่บ่าเพื่อปลอบใจก่อนจะกอดปลอบเธอในตอนเช้าแฟงที่ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงสุนัขที่เห่าเลยเดินไปดูก็พบว่าอาม่านั้นกำลังเข้าครัวเพื่อทำอาหารเช้าในระหว่างกินอาหารกันอาม่าบอกกับแฟงว่าถึงเธอจะไม่เคยร่วมงานกับชายที่ชื่อว่าชิเวอร์แต่เธอรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีอาการไอเรื้อรังและถ้าลองฟังจากเสียงไอก็จะรู้ว่าเป็นเขาแน่นอนและเรื่องราวก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นแฟงที่รัดคอชิเวอร์ก่อนที่เขาจะหยิบรูปของลูกและเมียให้ชิเวอร์ดูซึ่งเขานั้นก็สังเกตจากแววตาแต่ก็พบว่าชายคนนี้ไม่ใช่ฆาตกรแต่ว่าชายคนนี้นั้นเคยเห็นหน้าลูกเมียของเขาชิเวอร์ที่ดูเหมือนจะเข้าใจเหตุผลที่แฟงทำแบบนี้เขาได้บอกกับแฟงว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและคนร้ายที่ทำก็เป็นตำรวจด้านชิเวอร์นั้นเล่าย้อนไปในวันที่เกิดเหตุเขาได้ยืนอยู่บนห้องแล้วก็เห็นรถสองคันที่จอดอยู่จากช่องโหว่ที่ปิดไว้มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นก่อนที่พวกเธอจะถูกลากตัวไปขึ้นรถที่โกดังร้างชิเวอร์นั้นก็บอกต่อว่าพวกเธอถูกลักพาตัวไปที่โกดังร้างเพื่อฆ่าซึ่งชิเวอร์นั้นก็บอกต่อว่าเขาเองก็มีชีวิตที่ลำบากอยู่แล้วเลยไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับตำรวจด้านชิเวอร์ก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเอากระเป๋าของซูซานจากในรถไปเองและเขาใช้เงินจนเกลี้ยงเพราะร้อนเงินซึ่งเขาก็ขอโทษแฝงพอได้ยินแบบนั้นแฝงเนี่ยก็เห็นว่ามีคนจะพยายามพังประตูเข้ามาแฝงจึงได้หนีออกไปทางประตูหลังในวันต่อมาแฝงไปที่สถานีตำรวจเมื่อไม่มีใครเขาก็แอบเข้าไปในห้องทำงานของลัททิเกอร์และเปิดดูจากคอมพิวเตอร์เพื่อหาตัวตำรวจที่เข้าเวรในวันที่เกิดเหตุและออกลาดตระเวนในพื้นที่ที่เมียกับลูกเขาตาย และแฟรงค์นั้นก็เจอกับชายที่คุ้นหน้าจนสงสัยว่าคนคนนี้อาจเป็นตัวการ เมื่อกลับไปถึงบ้านเขานั้นก็แปะรูปของสโต๊กไว้บนบอร์ด ในวันถัดมาแฟรงค์แอบมาจอดรถที่หน้าบ้านเพื่อซุ่มดูสโต๊กแล้วก็ได้รอจนถึงค่ำสโต๊กเนี่ยก็สะพายกระเป๋าขึ้นรถแฟรงค์นั้นก็แอบขับตามออกมาซึ่งในวันแรกเขาพบว่าสโต๊กไปต่อยที่สนามมวยเถื่อนตามปกติและล้มคู่ต่อสู้อย่างยับเยินซึ่งในตอนนี้แฟรงก์ก็ขับรถตามสโต๊กต่อถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเขาลงทุนเปลี่ยนรถไม่ให้ซ้ำคันเพื่อไม่ให้โดนสงสัยด้านแฟรงก์ก็คิดในใจว่าถ้าฆาตกรคือสโต๊กจริงเขาจะทำไปทำไม ในเช้าวันหนึ่งที่สโต๊กออกไปทำงานแฟรงค์นั้นได้แอบเข้าไปในบ้านของเขาระหว่างทางเดินนั้นเขาก็มองเห็นภาพสโต๊กที่ถ่ายรูปกับลูกสาวแฟรงค์นั้นก็เดินค้นหาไปจนทั่วจนเดินไปถึงตู้เสื้อผ้าที่มีแต่ชุดตำรวจแฟรงค์เจอเข้ากับชุดชุดหนึ่งที่มีร่องรอยฉีกขาดที่ป้ายตำรวจมันเป็นด้ายสีทองเหมือนกับเส้นใยสีทองที่รัฐทิกเกอร์เคยพูดทิ้งท้ายกับเขาไว้ว่ามันตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้านแฟรงค์นั้นเขาก็ได้จินตนาการว่าคืนที่เกิดเหตุสโต๊กคงเป็นคนที่เรียกให้ซูซานจอดรถและขับรถไปอีกทางก่อนจะลงมือทำร้ายเธอและลากตัวเธอไปสังหารเมื่อค้นไปด้านล่างแฟรงค์ก็เจอกับช่องลับด้านหลังตู้เสื้อผ้ามันมีกระเป๋าสีดำซ่อนเอาไว้เมื่อเขาเปิดออกมาก็เจอกับนิตยสารที่มีรูปเขาหลายฉบับและข่าวการตายของลูกสาวสโต๊กที่แฟรงค์เป็นทนายว่าความให้พวกคนร้ายพ้นผิดรวมถึงกล้องถ่ายรูปที่มีรูปงานวันเกิดของโอลิเวียพร้อมกับรูปงานศพที่แฟรงค์นั้นยืนอยู่กับชักที่เป็นพ่อตาและในตอนนี้แฟรงค์เนี่ยก็รู้แล้วว่าสโต๊กเนี่ยทำไปเพื่อล้างแค้นนะครับเวลาต่อมาสโต๊กเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วเจอกับรูปภาพที่ถ่ายที่จงใจวางไว้หน้ากระจกรถมันทำให้เห็นแฝงจากกล้องถ่ายรูปของสโต๊กด้านแฝงก็ได้ทิ้งข้อความว่าเขาได้เอาหลักฐานไปถ้าอยากได้คืนให้มาเจอเขาคืนนี้ที่โกดังร้างตอน สิบเอ็ดโมงเมื่อถึงเวลาสโต๊กนั้นก็ขับรถไปยังโกดังร้างก่อนที่เขาจะหยิบปืนขึ้นมาเมื่อเจอกับแฟงเขาเนี่ยก็สาดกระสุนเข้าใส่ก่อนจะบอกแฟงว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าเขาทำทั้งหมดนี้ไปทำไมคนร้ายที่แฟงช่วยว่าความให้นั้นฆ่าลูกสาวของสโต๊กซึ่งในตอนนั้นแฟงก็ปากระป๋องไปอีกทางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจด้านสโต๊กพยายามยั่วยุโดยบอกว่าซูซานนั้นสู้ยิบตาแต่ลูกสาวของแฟงเอาแต่กรีดร้องหาพ่อตลอดเวลาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่มาสโต๊กถามต่อว่าตอนนั้นแฟงอยู่ไหนซึ่งในตอนนั้นเองแฟงเนี่ยก็เข้ามาแย่งปืนจากสโต๊กจนกระสุนนั้นยิงพลาดไปโดนเบเกอร์จนเกิดประกายไฟด้านแฟงก็ได้อัดสโต๊กก่อนจะบิดข้อมือเขาจนปืนหลุดมือเขาดันตัวสโต๊กล้มลงก่อนจะพยายามอัดไปที่ใบหน้าแต่ก็โดนสโต๊กพลิกตัวกลับมาเล่นงานเขาด้านแฟงนั้นก็ได้ถีบสโต๊กจนกระเด็นซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้ผลัดกันแลกหมัดจนตอนท้ายแฟงถูกสโต๊กกระโดดถีบสองขาจนเขานั้นกระเด็นไปด้านสโต๊กก็ได้คว้าไม้ฟาดซ้ำเข้าไปที่กลางตัวแฟงด้านแฟงที่คานอยู่ก็ถูกเตะซ้ำจนหน้าหงายก่อนที่สโต๊กนั้นจะใช้เศษเหล็กแทงเข้าที่ชายโครงของแฟงจนเขาในร้องลั่นแล้วสโต๊กนั้นก็ได้เข้าไปล็อกคอของแฟงด้านแฟงนั้นก็ดึงเหล็กออกมาจากชายโครงของตัวเองก่อนจะแทงเข้าไปที่สโต๊กซึ่งในตอนนั้นเขาก็คิดถึงภาพที่เขาฆ่าสโต๊กแต่ส่วนลึกในใจกลับคิดถึงคำสอนปรัชญาของอโดอิกที่บอกว่าสุดยอดการแก้แค้นคืออย่าไปเป็นเหมือนศัตรู แฟรงค์เลยเลือกจะทิ้งเศษเหล็กและได้อัดสโต๊กจนสลบไปในวันต่อมามีนักข่าวไปทำข่าวที่หน้าศาลและสัมภาษณ์ลาทิกเกอร์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้านลาทิกเกอร์ก็บอกว่าหลักฐานได้มัดตัวสโต๊กจนดิ้นไม่หลุดและเขาเป็นคนทำเพียงคนเดียวในเวลาเดียวกันแฟรงค์เองก็นั่งดูข่าวพร้อมกับอาม่าที่บ้านของเขาในวันต่อมาแฟรงค์ได้ไปที่หลุมศพลูกและภรรยาของเขาและเขาก็คิดว่าถึงเขาจะทำทุกอย่างเขาก็ไม่อาจแก้ไขสิ่งใดได้ลูกและภรรยาเขาก็ไม่กลับมามีชีวิตอีกครั้งหรือแม้แต่จะย้อนเวลากลับไปเจอพวกเธอแต่สิ่งเดียวที่แฟรงค์ทำได้คือคำพูดที่สำคัญที่สุดมากกว่าคำนับหมื่นที่เขาใช้เขาบอกพวกเธอว่ารักมากนะก่อนจะวางดอกไม้บนป้ายศิลาแล้วเดินจากไปขึ้นรถที่อาม่ารออยู่และหนังก็จบลงเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นมาพลิกเอาท้ายเรื่องนะครับแต่ผมก็คิดว่าหนังเรื่องนี้นั้นก็สนุกมากเช่นกันและอย่าลืมหาหนังเต็มมาดูกันนะครับโดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดเจ็ด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์และอีกหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าและในวันนี้สวัสดีครับ